วัดสว่างอารมณ์สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบห้า นะคะ และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบ ซึ่งก็คือ ห้า ปีต่อมานั่นเองค่ะ และพื้นที่ตั้งของวัดสว่างอารมณ์แห่งนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำลพบุรีนั่นเองนะคะ และวัดแห่งนี้เนี่ยได้สร้างขึ้นโดยนายภูลหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าตาปะขาวภูลค่ะ ซึ่งท่านก็อุปสมบทและดูแลวัดแห่งนี้สืบต่อมาค่ะ ปัจจุบันวัดแห่งนี้มีเจ้าอาวาสถึง สิบ องค์แล้วนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะภายในวัดแห่งนี้มีปูชนียวัตถุและโบราณวัตถุมากมาย เดี๋ยวน้ำจะพาเข้าไปชมกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลย น้ำจะพาคุณผู้ชมไปสักการะพระประธานในพระอุโบสถกันก่อนค่ะ
พระประธานในพระอุโบสถท่านมีอายุถึง สองร้อยสามสิบห้า ปีค่ะ และยังมีพระพุทธรูปทองคำอีกหนึ่งองค์ ซึ่งทางวัดนั้นได้นำไปฝากไว้ที่พิพิธภัณฑสถาน เพราะเกรงว่าจะเกิดการสูญหายค่ะวัดสว่างอารมณ์มีถาวรวัตถุเก่าแก่อยู่หลายอย่างค่ะ อาทิ วิหารที่มีหน้าบันเป็นไม้แกะสลักลวดลายเก่าแก่ค่ะ รอยพระพุทธบาทจำลองอายุกว่า สองร้อย ปี ซึ่งจากคำบอกเล่าจากผู้สูงอายุ เคยบอกว่าหายไปแล้วครั้งหนึ่งค่ะ แต่โชคดีนะคะที่ได้กลับคืนมาอีกครั้งตู้พระไตรปิฎกสามใบนี้ก็มีลวดลายที่สวยงามและเก่าแก่ไม่แพ้กันนะคะและนี่คือหอไตรโบราณที่หาชมได้ยากนะคะและนี่ก็คือภายในกุฏิของเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนะคะ นั่นก็คือพระสมุทวันมหาปุญโญ ซึ่งภายในมีสิ่งที่น่าสนใจมากมายเลยค่ะวัดสว่างอารมณ์นอกจากจะเป็นแหล่งของเก่าแก่ล้ำค่าควรแก่การศึกษาอย่างยิ่งแล้วนะคะ ก็ยังมีมหามงคลทางด้านการบูชาพระรัตนตรัยค่ะ